ในวันที่สถานการณ์ของแก๊สที่บ้านเราเนี่ยมีปั๊มแก๊สเนี่ยเปิดมาระดับ สิบ ปี สิบห้า ปี สิบแปด ปีแล้วเนี่ยบางทีมันจะมีเศษเหล็ก มันจะมีน้ำมันอยู่ในระบบ ทั่วไปเนี่ยจะใช้เป็นกรองเนี่ยก็จะเห็นชินตาก็เป็นกรองมีเนียมนะครับภายในก็จะมีกระดาษไม่ได้ดักน้ำมันอะไรมาก และผมกำลังอยากแนะนำว่าพี่ๆที่กำลังจะติดตั้งใหม่เนี่ยอยากให้ใช้ขั้นต่ำเป็นกรอง Certools ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะสามารถดักน้ำมันได้ แปดสิบ ซีซีเลย มีตัวเนี้ยเป็นกงจักรทำให้น้ำมันมันไหลออกด้านนอก พอมันไหลลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บมันจะมีเนื้อแก๊สที่สะอาด และตัวกรองแก๊สตัวเนี้ยเขาใช้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ด้วยการที่มันเป็นไฟเบอร์กลาสมันจะทำให้ flow rate แรงดันไม่ drop กรองได้ไมครอนละเอียดกว่า แต่อากาศผ่านได้ดีกว่า แล้วก็เป็นตะข่าย ผมแนะนำว่าในไหนจะทำแล้วนะครับ ถ้าเกิดได้ติดตั้งใหม่ ผมก็แนะนำว่าใส่ของที่ดีลงไปในรถตั้งแต่วันแรก เวลาที่พี่วิ่งไปแต่ละกิโลเนี่ยความแม่นยำในการจ่ายเชื้อเพลิง มันจะแม่นยำขึ้น